นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดโปรจากเว็บ HPG12.blogspot.com นะครับ คลิกเข้าไปที่โปรนะครับเราจะเลือกโหลดโปรอะไร อย่างเช่นโปรลดแรงดีดนะครับ ก็คลิกไปเลย คลิกไปเลยนะครับ แล้วให้ท่านเลื่อนนะครับ เลื่อนลงมา นี่ครับ จากรูปเนี่ย ให้ท่านเลื่อนลงมา เนี่ยดาวน์โหลดครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ให้ท่านคลิกที่ดาวน์โหลดครับ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้ท่านกด F5 ครับ F5 เป็นการ reform นะครับ และรอให้มันโหลดเสร็จแล้วก็คลิกโหลด ถ้ายังไม่ได้อีกก็กดไปอีก คราวนี้ยากเลย นานเลย อยู่ที่สภาพเน็ตของร้านเลย นี่นะครับ ให้ขึ้น จะเซฟไว้ได้ในเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็เซฟเลย ระยะเวลาโหลดก็แป๊บเดียวนะครับ ก็แค่นี้ครับ